ขวดที่ 1 นะครับ เข้มข้น 0.25 โมลาร์ เราหาค่า x ก่อน x เท่ากับ x นี่คือ h บวกที่แตกตัวมาจากกรดชนิดนี้นะครับ root k คูณ m ครูแทนไปเลยเนาะ k คือ 10กำลังลบ4 m คือ 0.25 0.25 คูณ 10กำลังลบ4 เอา k คูณกับ m ถอด square root ออกมาก็ได้เป็น 0.5 นะ เทอมหน้าตัวนี้ถอด root ได้ 0.5 เทอมหลังก็ได้ 10กำลังลบ2 มันก็คือ 5 คูณ 10กำลังลบ3นั่นเอง หรือมองเป็นทศนิยมก็คือ 0.005 อันนี้คือ h บวกที่แตกตัวออกมานะ มาดูกรณีเข้มข้น 1 โมลาร์บ้าง ให้เป็น x 1 กับ x 2 นะครับ root k คือ 10กำลังลบ4 m คือ 1 ก็ตามนี้เลยนะ ตัว 1 นี่คือ 1.00 10กำลังลบ4คือค่า k นะครับ ก็ได้เท่ากับ 10กำลังลบ2หรือ 0.01 อันนี้คือ h บวกที่แตกตัว ทีนี้เราแอบมาเช็คนิดนึงครับว่า m ส่วน x เนี่ยเป็นเท่าไหร่ อย่างกรณีนี้เนี่ย m คือ 0.25 x มันคือ 0.005 มันได้ 250 หาร 5 มันได้ประมาณ 50 พอดีผ่านเกณฑ์พอดีเลยครับ ก็ถือว่า m เนี่ยมากกว่า x มากๆก็ได้นะครับ ในกรณีนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ 1.00 หาร 0.01 ก็ถือว่า m มากกว่า x มากๆ ก็ถือว่าโอเคนะ เกิน 50 หาเปอร์เซ็นต์เราก็เอาที่แตกตัวออกมาหารด้วยตอนเริ่มต้นครับ 0.005 หารด้วย 0.25 คูณ 100 เปอร์เซ็นต์เท่ากับ 0.005 2% อันล่างบ้าง เปอร์เซ็นต์เท่ากับ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์1นี่เปอร์เซ็นต์2นะครับ 0.01 เริ่มต้นคือ 1 เท่ากับ 1% ข้อนี้จุดประสงค์ที่ครูเอามาให้ดูเนี่ย จะให้เห็นความสัมพันธ์บางอย่างครับ ดูความสัมพันธ์ตรงนี้ครับ มองย้อนขึ้นมานะ มันเจือจาง จาก 1 เหลือ 0.25 เนี่ย มันเจือจางลงมา 4 เท่านะครับ เปอร์เซ็นต์แตกตัวเพิ่มขึ้นกี่เท่าครับ จาก 1% กลายเป็น 2% ก็คือเพิ่มขึ้น 2 เท่า ซึ่งมันก็คือ root 4 เท่า มันจะเป็น pattern อย่างนี้ ถ้าเจือจางจากเดิม 100 เท่า ตรงนี้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์แตกตัวเพิ่มขึ้น root 100 ก็คือ 10 เท่านั่นเอง มันจะเป็นแบบนี้ครับ หรือข้อสอบอาจจะออกว่าเจือจางกว่าเดิม 25 เท่า สมมุติตรงนี้เป็น 25 เท่านะ ตัวเลขตรงนี้ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ตัวเลขเปลี่ยน เป็นเจือจางลงจากเดิม 25 เท่า เปอร์เซ็นต์แตกตัวมันจะเพิ่มขึ้น root 25 เท่า ก็คือ 5 เท่านั่นเอง นี่คือเทคนิคความสัมพันธ์นะ ให้เราจำแบบนี้ จางลง A เท่า เปอร์เซ็นต์แตกตัวจะมากขึ้น root A เท่า จำไปใช้ แล้วเราจะไม่ต้องเสียเวลาทำเปรียบเทียบกัน เราดูจำนวนเท่าของความเข้มข้น ที่เจือจางลงไป ถ้าจางลง A เท่า เปอร์เซ็นต์แตกตัวจะมากขึ้น root A เท่านั่นเอง